เส้นทางสู่การเป็นข้าราชการ EP ที่ 4 ยกอกอึบสวัสดีครับทุกคนในช่อง View WaChiMali Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่ 100,000 subscriber พบได้ กลับมาในวันนี้นะผมที่จะพูดถึงเรื่องเส้นทางสู่ข้าราชการตอนสอบสัมภาษณ์และ test ร่างกายนะผมรวมกันในคลิปเดียวเลยนะผมพี่ขอบอกเลยว่าการสอบสัมภาษณ์และ test ร่างกายเนี่ยมันจะสอบในวันเดียวกันคือตอนช่วงเช้าจะ test จะสอบสัมภาษณ์และช่วงบ่าย test ร่างกายดังนั้นคนที่ร่างกายไม่พร้อมในช่วงที่แบบอากาศร้อนๆเพราะช่วงบ่ายอากาศร้อนมากเนี่ยก็จะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะผมเพราะมันร้อนมากนะครับผมใครที่ตื่นเวทีนะผมใครที่ไม่ค่อยหรือว่าไม่ค่อยชินกับการพูดหรือว่า present งานนะครับผมก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ไม่ถนัดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงไปฟังกันครับผมก่อนที่จะไปฟังช่วยฝากทุกคนช่วยกดไลค์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมกดแชร์คอมเมนต์อยากให้พี่ทำคลิปอะไร ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมอะไรที่พี่ทำไม่ได้ขออภัยอันที่ผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะผมอย่าเพิ่งด่ากันอย่าเพิ่งว่ากันนะครับผมไม่งั้นพี่จะ ซ่อนความคิดเห็นไว้เพราะว่าบางทีความคิดเห็นหลายๆความคิดเห็นแล้วก็บั่นทอนจิตใจนะครับผมดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเห็นใจกันเล็กน้อยนะผมฝากกดติดตามกด subscribe กันเยอะๆนะครับผมฝากติดตามแฟนเพจ YouTube TikTok IG นะผมชื่อเดียวกับ ช่อง YouTube เลยนะครับผมอ่ะใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับเรื่องวันที่การสอบสัมภาษณ์นะผมการสอบสัมภาษณ์มันจะในตอนนี้พี่สอบนะมันก็จะอยู่วันที่5โต๊ะใช่ไหมโต๊ะนึงก็จะมีข้าราชการอยู่ 2-3 คนนะผมระดับ นาวาแล้วผู้กองอะไรขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นคนสัมภาษณ์เรานะผมคือ5โต๊ะเนี่ยจะเรียงจะไม่ค่อยเรียงติดกันจะห่างอยู่ประมาณ5 ก้าวนะครับผมต่อโต๊ะนะครับผมก็จะเรียกตามลำดับคนที่สอบผ่านในรอบนี้มานะผมลำดับที่ 1 2 3 4 5 เข้ามาก่อนแล้ว6 7 8 9 10 เข้ามาทีหลังนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วเขาก็สอบสัมภาษณ์ต่างๆนะผมในบทสัมภาษณ์ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องทหารเรือบ้างเรื่องส่วนตัวเราบ้างแล้วก็ สอบคำถามเกี่ยวกับจิตวิทยาเล็กน้อยนะผมว่าเราเนี่ย เป็นคนยังไงลักษณะการท่าทางยังไงโดยการเข้าไปเขาจะก็แนะนำว่าเข้าไปเนี่ยเราต้องทำความเคารพก่อนนะพูดชื่อเสียงดังหมายเลขสังกัดเราว่าเราอยู่สังกัดไหนนะครับผมแล้วก็ซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันนะครับผม ให้เขาดูนะครับผมว่าลักษณะของเราเนี่ยมีท่าทางการเป็นทหารหรือเปล่านะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะสอบสัมภาษณ์เรานะครับผมในการสอบสัมภาษณ์แนะนำทุกคนว่าควรจะมีความรู้เกี่ยวกับทหารเรือนะครับผมเล็กน้อยอย่างเช่นการตีระฆังนะครับผมเวลานั้นตีระฆังกี่ครั้งนะครับผมการความเคารพท้ายเรือทำไมต้องทำความเคารพท้ายเรือนะครับผมการให้เกียรติผู้ใหญ่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมควรจะทราบด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งนะผมก็คือความรู้ส่วนตัวของเราไม่ว่าใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้ของตัวเองมากพอนะผมบางคนอาจจะไม่รู้แน่ชัดนะครับผมควรอย่างเช่นเราอาจจะไม่รู้ว่าพ่อแม่ทำไมถึงตั้งชื่อเราอย่างนี้ชื่อเราหมายความว่ายังไงอันนี้คือคำถามที่บางคนอาจจะเจอบางคนอาจจะไม่เจอเลยนะครับผมและคำถาม ปลายเปิดที่เราสามารถตอบได้ยังไงก็ได้ แต่ยังไงก็มาเป็นคำถามจิตวิทยาคือถ้าใครที่ตอบขัดกับความเป็นจริงที่ทุกคนเนี่ยเป็นคนยังไง สมมติว่าเขาจะถามมันว่าเราเป็นคนยังไงเราถามเราบอกเป็นอย่างนั้นเป็นคนอย่างนั้นใช่ไหมแล้วพอดีถามจิตวิทยาไปแล้วมันไม่ตรงกับเราอาจจะเป็นการที่แบบผิดพลาดหรือว่าทำให้การตัดสินใจของคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยจิตใจไขว้เขวหรือว่าจิตใจไม่ตรงหรือว่า ไม่ซื่อตรงเรียกว่าตอบอย่างนะครับผมทำอย่างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มันอาจจะเป็นบ่งชี้ได้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะ <laughs> เป็นเวลาถ้าเขาจัดลำดับนะครับผมจัดลำดับการสอบสัมภาษณ์คะแนนสอบสัมภาษณ์อันนี้จริงหลายๆคนอาจจะคิดว่าคะแนนสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่สำคัญมันสำคัญนะผมเทคนิคของพี่ก็คือตาจ้องคนที่ถามนะหลายๆคนคือถ้ามันเป็นทหารจะรู้ว่าตาควรจ้องคนที่ถามมือเนี่ยคือแนบติดตะเกียบกางเกงเลยคือวันนั้นมือพี่สั่นมากแนบติดกางเกงแต่พี่ก็ตั้งสติว่า คือตาจ้องคนที่ถามมือนิ่งยืนตรงไว้ได้อย่างหนึ่งคือดีนะที่เรามีประสบการณ์ใครที่มีประสบการณ์ทางด้าน present งานหรือว่าขายของหรือ part sales ของหรือขายของพวกเซลล์อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ เรียกว่าชินกับการ สอบสัมภาษณ์ใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือสติ <laughs> คนมีสติตลอดเวลานะผมเพราะพี่เกือบหลุดไปแล้วตอนตอบคำถามนะครับผมตอบคำถามคือเราคิดอะไรตอบเป็นงั้นไม่ใช่ หรือว่านิ่งไปเลยอันนี้ไม่ใช่ครับคิดยังไงตอบงั้นตอบดีกว่าไม่ตอบนะครับผมตอบดีกว่าไม่ตอบถึงแม้เราจะตอบผิดพลาดไปบ้างนั่นก็คือตอบและอีกนึงมันแสดงถึงความมั่นใจนะครับผมมั่นใจคือไม่ ลอกแลกนะครับผมต่อนั้นคือถามอะไรมาตอบเลยนะครับผมถามอะไรมาตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บอย่างนี้นะครับผมนี่คือการบทสัมภาษณ์ก็คือเขาจะถามรายละเอียดเกี่ยวกับเราตำแหน่งเราว่าตำแหน่งนั้นทำอะไรทำอะไรบ้างนะครับผมอันนี้คือทริคเล็กๆนะครับผมสำหรับอะไรบ้างที่ควรรู้เกี่ยวกับเราคือชื่อเราแปลว่าอะไรพ่อแม่เนี่ย มาจากไหนเป็นคนยังไงยังไงยังไงอย่างนี้แล้วก็หน่วยที่เราจะไปตกหน่วยที่เราเลือกลงเนี่ยเป็นยังไงทำเกี่ยวกับอะไรนะผมอยู่ที่ไหนนะครับผมผู้บังคับบัญชาหน่วยนั้นชื่ออะไรนะครับผมควรทราบด้วยนะครับผมสำหรับบทสัมภาษณ์นะครับผมก็คือทำให้ดีที่สุด บุคลิกท่าทางน้ำเสียงเสียงดังสายตามองไปที่คนสัมภาษณ์มือตรงอย่าล็อกแรกนะครับผมอย่าล็อกแรกไปทางซ้ายทางขวาเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยที่สัมภาษณ์อยู่ด้านข้างเนี่ยอาจจะรบกวนหรือทำให้คนที่ฟังเราเนี่ยฟังเราไม่เข้าใจอาจจะเป็นผลทำให้คะแนนเราตกในบทสัมภาษณ์นี้ได้ครับหลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จนะครับผมจะให้เราไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดกีฬานะครับผมก็ จะมีการเทสร่างกายในช่วงบ่ายคือพี่เนี่ยทำการกินข้าวช่วง 11 โมงเพราะพี่สอบสัมภาษณ์เสร็จเร็วนะครับผม 11 โมงคือ 11 นาฬิกานั่นเองกินข้าวเพราะว่าถ้ากินเที่ยงบ่ายโมงมันจะย่อยไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวเทสร่างกายมันจะอิ่มจุกก่อนนะครับก็เลยกิน 11 โมงแล้วก็ทำการเดินเล่นเดินชินครับกับแสงแดดชินเท้าเพราะลงใส่รองเท้ายืมรุ่นพี่มานะครับผมก็อาจจะไม่ชินเท้าแล้วก็ใส่กางเกงที่ตัวเล็กไว้นะผมอย่าใส่กางเกงตัวใหญ่นะผมมันอาจจะทำให้รู้สึกเคืองในระหว่างวิ่งในระหว่างเทสร่างกายเสื้อใส่ให้พอดีตัวอย่าตัวใหญ่มากอย่าตัวเล็กมากนะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งก็คือพี่จะกินไข่นะครับกินไข่หรือไม่ก็ กินกล้วยวันนั้นหมวดแกเอากล้วยมาพอดีก็เลยมีกล้วยกินก็เลยเพิ่มพลังงานเล็กน้อยนะผมแล้วก็เดินตากแดดให้มันชินกับแดดนะตากแดดให้มันชินกับแดดหลังจากนั้นพอไปที่ร่างกายเขาจะมีดึงข้อก่อนนะดึงข้อเกณฑ์ผ่านคือตอนนี้พี่สอบเกณฑ์ผ่าน9ซิทอัพเกณฑ์ผ่าน50วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งให้เร็วที่สุดนะว่ายน้ำว่ายให้ถึงฝั่งภายใน40วิอะไรนี่แหละแต่ตอนนี้พี่ test ใช่ไหมตอนนี้พี่ test ดึงข้อตอนดึงข้อพี่ได้10ซิทอัพพี่ได้44วิ่งพี่ก็เข้าคนแรกประมาณ 6.10 6.10ว่ายน้ำก็พี่ว่ายได้ประมาณครึ่งสระเพราะช่วงนั้นขามันเป็นแผลขามันแผลแล้วก็มันจุกนะมันจุกแล้วก็เป็นคนตื่นน้ำด้วยแหละเป็นคนตื่นน้ำเพราะว่าตอนที่เราไปฝึกซ้อมเนี่ยคือตอนแรกทีนั้นเราไปฝึกซ้อมเราไม่รู้ว่าสระมันลึกแค่ไหนไงพอเราปล่อยตัวลงไปโอ้โหเราอุตส่าห์ว่ายน้ำจนหมดแรงเลยเพราะว่ามันหมดไปกับการใส่เต็มที่ใส่เต็มที่หมดแล้วปุ๊บพอปล่อยตัวปุ๊บอ้าวน้ำลึกขนาดนี้เหรอดีนะที่อยู่ใกล้ฝั่งก็เลยจับ ราวได้ทันนะครับผมก็ดังนั้นใครที่จะสอบนะครับผมในเทสร่างกายมันจะมีอยู่4อย่างนี้ครับคือดึงข้อซิทอัพวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำนะครับผมว่ายน้ำเนี่ย50เมตร50เมตรนะ50เมตรก็ ไม่ไกลมากแต่ก็เหนื่อยมากครับผมทั้งวิ่งทั้งดึงข้อทั้งซิทอัพนะ ก็เทคนิคของการดึงข้อ หัดบ่อยๆไม่ต้องหัดท่าดึงข้ออย่างนี้บ่อยๆนะครับผมให้ดึงท่านี้ครับท่านี้เอาแขนกดกับเก้าอี้นะครับผมแล้วก็เอาลงไปอย่างนี้เอาขายื่นออกไปประมาณ ตึงก็ได้นะผมแล้วก็ลงไปทำให้เยอะที่สุดนะครับผมทำให้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ สลับกับดึงกับราวไปเรื่อยๆนะสลับกันก็ได้ครับผมทำให้เยอะที่สุดจนกว่าแขนจะล้ามันจะได้ต้นแขนนะครับผมจะได้ต้นแขนนะครับผมดึงตรงนี้นะผมไหล่จะกว้างนะครับผมทำให้ชินกับการดึงข้อแล้วก็จะมีแรงช่วงนี้ตอนที่ พี่ดึงเนี่ยพี่กลัวว่ามันจะดึงได้ไม่เยอะก็เลยใช้วิธีการวิ่งวิ่งบ่อยๆคือวิ่งให้ได้ไกลที่สุดคือตอน test อ่ะมัน test แค่1ไมล์แต่พี่อ่ะวิ่งทุกวันวันละ3ไมล์ไง3ไมล์ก็เท่ากับ 1.6 ใช่ไหมไม่ใช่ดิประมาณนั่นแหละประมาณ3กิโลอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับผมก็3ไมล์นะครับผมก็ วิ่งวันละ3ไมล์นะครับผมเพื่อให้มันผอมลงผอมลงน้ำหนักลดลงก็จะได้มีแรงดึงได้เยอะคือดึงข้อได้เยอะแล้วก็สามารถวิ่งเร็วด้วยอันนี้ก็จะได้กำลังอยู่2อย่างคือเราสามารถชินกับการวิ่งแล้วก็ดึงข้อได้เยอะเพิ่มขึ้นประมาณทีหรือ2ทีหรือว่าสามารถจับราวได้นานกว่าคนอื่นนะผมดังนั้นคนที่วิ่งข้อถ้าวิ่งไม่ใช่วิ่งข้อดิดึงข้อบ่อยๆนะผมก็จะมีตะปุ่มตะป่ำตรงแขนอันนี้ดีมากครับยิ่งมี ตะปุ่มตะป่ำแสดงว่าคุณเริ่มชินทุกคนเริ่มชินกับการดึงข้อแล้วนะครับผมแล้วอย่างคือซิทอัพพี่ไม่ได้ฝึกซิทอัพกับว่ายน้ำมากนะเพราะว่าคิดว่าคะแนนสำคัญคือดึงข้อและวิ่งเพราะฉะนั้นก็เลยโฟกัสแค่2อย่างแต่ว่ายน้ำเนี่ยเขาก็มีส่วนบ้างถ้าว่ายเป็น ไม่ถือว่าต้องว่ายไวนะแค่ว่ายเป็นนะครับผมเอาตัวรอดได้ก็ถือว่าผ่านนะครับผมแล้วก็ ซิทอัพก็ไม่จำเป็นต้องได้เยอะมากนะผมแค่ผ่านหรือว่าทำให้ได้เท่าที่เราทำได้นะผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็คิดเป็นครั้งละ2คะแนนหรือว่าประมาณนี้นะครับผมก็ เน้นดึงข้อให้ได้เยอะที่สุดเน้นดึงข้อได้เยอะถ้าเรากำลังแขนในใกล้วันสอบอะคิดว่ากำลังแขนสร้างไม่ทันอยู่แล้วเน้นลดน้ำหนักวิ่งให้เยอะที่สุดพอเราถึงจะได้วิ่งไปด้วยแล้วก็ดึงข้อได้ขึ้นได้เร็วได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ ส่วนต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมดูตารางการออกกำลังกายเราเน้นออกกำลังกายนะครับผมถ้าใครที่ ตั้งใจนะครับผมก็ทุกคนก็จะแบบสามารถทำได้นะผมคือวันนั้นเหมือนทุกอย่างเป็นใจไว้ดึงข้ออยู่ดีๆโอ้ตัวเบาแวบแวบแวบนะแล้วก็ซิทอัพ พอดีถ้าแนะนำว่าซิทอัพเนี่ยเขาก็จะให้ยืนเป็นคู่นะผมคู่หน้าคู่หลังเราก็ไปยืนข้างหลังคนที่ตัวใหญ่กว่าเรานะเพราะว่าเขาจะได้มีแรงกดนะผมแรงกดเราในการซิทอัพนะผมอย่าไปยืนหลังคนที่ตัวเล็กกว่าเราไม่งั้นแรงกดเขาเนี่ยอาจจะทำให้ขาเรากระดกและไม่สามารถบางคนเนี่ยคนที่นับแต้มเราเนี่ยอาจจะเข่งในแบบถ้าไม่ขึ้นสุดลงสุดอาจจะไม่นับอย่างเงี้ยอาจจะมีส่วนนะครับผมดังนั้น เลือกคู่ที่จะคอยจับเราหรือว่าไปอยู่เป็นคู่คนที่น้ำหนักเยอะกว่าเราตัวใหญ่กว่าเราเนี่ยจะได้คอยกดเรานะครับผมคอยกดเวลาซิทอัพนะครับผมจะได้อันนั้นนะครับผมแล้วก็เวลา วิ่งนะผมเขาจะของพี่นะตอนที่วิ่งเขาก็จะ test ครั้งละ20คนนะผมตอนนั้น แล้วแต่นะว่าอะไรเน้นเวลาตอนวิ่งเน้นเวลาให้เวลาเนี่ยน้อยที่สุดนะครับผมน้อยที่สุดดังนั้นไม่ต้องเกี่ยงว่าจะไปอยู่กับคนไหนคนที่วิ่งขายาวตัวสูงตัวเตี้ยตัวใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับผมวิ่งก็ได้ให้เราเนี่ยเข้าเส้นชัยให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมส่วนว่ายน้ำนั่นแหละครับผมไม่เกี่ยวกับว่าต้องเร็วต้องช้าว่ายก็ได้ให้ถึงฝั่งหรือว่าว่ายก็ได้ให้รู้สึกว่าเราว่ายเป็นว่ายครึ่งทางนะครับผมของพี่ก็ว่ายครึ่งทางเพราะมันหมดแรงแล้วจริงๆนะครับผมเพราะว่าวิ่งก็ใส่มาเต็มเหนียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ หมดแรงแล้วก็ขาก็เป็นแผลดังนั้นนะครับผมยังไงก็ได้นะผมให้มีคะแนนเยอะในช่วงในทั้งวิ่งซิทอัพนะครับผมส่วนหลังๆมาก็ขอแค่ทุกคนเนี่ยทรงตัวบนน้ำว่ายน้ำได้ก็พอครับนี่ก็คือเทคนิคในการสอบสัมภาษณ์และก็การเทสร่างกายดังนั้นใครที่อยากจะสอบนะครับผมตั้งใจนะตั้งใจเพราะหลายๆคนอาจจะพลาดในช่วงสอบสัมภาษณ์คือเจอคำถามมานิ่งไม่ตอบหรือว่าลนตอบอย่างนี้ไม่ถูกหรือว่าตอบออกทะเลไปนะครับผมให้ใช้สตินะครับผมและอย่างการเทสร่างกายฝึกร่างกายให้พร้อมนะผมอย่าคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงนะผม ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เป็นประจำหรือว่า นอนน้อยอันนี้ก็มีส่วนในการนอนน้อยนะผมควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมอาจจะการนอนน้อยอาจทำให้เราสติหลุดแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับผมอาจจะหน้ามืดอาจจะแพ้แดดในวันนั้นเลยก็ได้นะผมให้ตั้งใจนะครับอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่จะฝากไว้นะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมหลายๆหน่วยที่อาจจะไม่ได้สอบคล้ายๆพี่อาจจะไม่สอบตารางเหมือนพี่ก็ไม่เป็นไรสามารถนำทริคเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปนำใช้ปรับใช้ในหน่วยของทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครที่อยากเป็นข้าราชการใน ภายภาคหน้าหรือว่าเป็นพลทหารอยู่โอ้ย จะออกหนึ่งเป็นพลทหารอยู่อยากจะสอบก็นำทริคเล็กๆของพี่ไปใช้ได้นะผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบเป็นข้าราชการนะผมวันนี้ลาไปก่อนนะผมยกอกอึ๊บบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า